สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านเลยนะครับ อยู่กับผมโฮโซเอมุลบีเอ็มคนดีคนเดิมอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำการรีวิว กูส <laughs> ก็ไม่เชิงอ่ะต้องเรียกว่าเป็นของกินดีกว่า จากฮิคารินคิระนะครับ เป็น ของที่ผมได้มาจากการสุ่มวงล้อ โอ้โห เป็นครั้งแรกเลยที่ได้มาเป็นคุกกี้นะครับ ทั้งหมดสี่ชิ้นมาให้ชิม ส่วนแก้วนี่ก็ไม่ใช่อะไรนะ ผมมาใส่นมเฉยๆ แก้วผมทำด้วยตัวเองมาตลอด ซึ่งสิ่งที่ผมได้มาจริงๆก็มีมีขนมอีกอย่างหนึ่งเป็นป๊อกกี้อ่ะ แต่ผมกินไปแล้วล่ะ <laughs> ป๊อกกี้ cookie and cream แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ได้มาคือนี่ครับ เป็น การ์ด สุขสันต์วันเกิดเอมุสุขสันต์วันเกิดย้อนหลังนะคะ ทานให้อร่อยนะฮะ ทานให้อร่อยฮะ กินนะ <laughs> อย่าเก็บ เรามาหาในไลฟ์บ่อยๆนะคะ ต้องมานะ อืม ชอบจังเลยไอ้คำเน้นที่เน้นคำว่าอย่าเก็บ โอเคไม่เก็บก็ได้ เราก็จะมาลองชิมกันนะครับ จะมารีวิวว่ารสชาติจะเป็นยังไง มา เราก็จะเริ่มจากอันนี้เลย เราจะ ชิมแค่ชิ้นเดียวนะครับ และจากนั้นก็เราจะปิดคลิปไปเลย อืม แกะยากแกะเย็นเหลือเกิน <laughs> งั้นเราขอตัดไปตอนที่ผมแกะเสร็จแล้วแล้วกันนะ เพราะว่าผมไม่มีขากล้องเลยสิ ก็ถ่ายด้วยมือตัวเองเนี่ยแหละ เพราะงั้นก็ขอตัดภาพไปตอนที่ผมแกะเสร็จแล้วแล้วกัน ดีเนี้ย โอเคครับ พอแกะออกมาแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ อืม เป็นคุกกี้ช็อกโกแลต นะครับ อืม ดู รายละเอียด โอเค เรามาชิมกันเลยดีกว่า อืม อร่อย อืม คุกกี้บราวนี่ใช่ไหมเนี่ย อร่อยมาก อืม อืม อร่อย อืม อืม อร่อยมากทุกคน สมกับที่ได้ สมกับที่ได้มา อืม <laughs> น้ำตาไหลแบบ อืม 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 แล้วดื่มนม กินคู่ไปเลย มา เราไปจุ่มนมกันเลย นะ เอา อืม อร่อยครับ ก็แบบ สมกับที่ได้มา ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวคุกกี้ของฮิคารินคิระที่ได้รับจากการสุ่มกับจากการสุ่มวงล้อมานะครับ ก็บอกได้เลยว่าอร่อยมาก ไม่ได้หวานจนจะเป็นเบาหวานหรอกนะ <laughs> อันนี้แค่แซวนะ แค่แซว แต่ว่าไม่ได้หวานเกินไปจริงๆอย่างที่พูด อย่างที่พูดมันไม่ได้หวานเกินไป ทำขายได้เลยนะเราอ่ะ เพราะงั้นก็ ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่ก็กดแชร์ กด subscribe เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ หรือไลฟ์ใหม่ๆจากผมคนนี้นะครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ next review ครับ ถ้าหากมีของมารีวิวนะ สวัสดีครับ